ครับก็วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกนะครับ เวลาหาพื้นที่ผิวเนาะ ดูดีๆ ถ้าเกิดคลี่รูปทรงกระบอกมาแล้วเนี่ย เราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มีวงกลม2วงเห็นไหมครับ บนแล้วก็ล่างนะครับ วงกลม2วง แล้วก็พื้นที่ผิวข้างเนาะ ส่วนที่กางออกมานะครับ ผมจะได้เป็นพื้นที่ผิวข้าง นี่ตรงนี้นะครับ โซนนี้คือพื้นที่ผิวข้างเนาะ จะมีองค์ประกอบทั้งหมด2ส่วนเนาะ 1 วงกลม2วง 2 พื้นที่ผิวข้าง เนาะ เวลาหา พื้นที่ผิวของทรงกระบอกก็คือเอา พื้นที่ของฐานทั้งสองนะครับผมหรือว่าพื้นที่หน้าตัด บวกกับพื้นที่ผิวข้างนั่นเอง นะครับ สูตรก็คือ 2 คูณกับพื้นที่ฐาน บวกกับพื้นที่ผิวข้าง นะครับผม พื้นที่ฐานฐานเป็นรูปวงกลม สูตรของวงกลม หาพื้นที่วงกลมสูตรว่าอะไรครับ พาย r กำลังสองครับ มี2วงก็คูณ2ไป เนาะ พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างก็คือ2 พาย r h 2 พาย r มาจากตรงนี้ครับ คือเส้นรอบวงเนาะ เส้นนี้จะมีขนาดเท่ากับ เส้นรอบวงกลมวงนี้ แล้วก็คูณกับ h ก็คือความสูงของ ทรงกระบอกนั่นเอง นะครับ หรือในหนังสือบางเล่มนะครับ เขาจะรวมเลยนะครับผม ดึงตัวร่วม2 พาย r 2 พาย r ออกมานะครับ ดึงมาร่วม2 พาย r ออกมา ก็จะเหลือตัวหน้าก็จะเหลือ r เล็กบวกกับ h นะครับ บางทีก็สรุปเป็นสูตรนี้ได้เลยเนาะ2 พาย r เล็กบวก h มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับผม ทรงกระบอกรัศมีมีรัศมีที่ฐาน 8 เซนติเมตร และมีความสูง 21 เซนติเมตร จะมีพื้นที่ผิวเท่าใด นะครับ เราก็เขียนสูตรก่อนเลยนะครับผม เขียนสูตรก่อนเลย สูตรก็คือนี่ครับผม สูตรนี้ นะครับ ลองมาเลย พื้นที่ผิวเท่ากับตัวนี้ครับผม เนาะ หรืออาจจะลอกมาง่ายๆสั้นๆนะครับ แค่ สุดท้ายก็พอ ต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือหาตัวแปรมาแทน หาค่ามาแทนนะครับ เขาบอกว่ามีรัศมีที่ฐาน 10 เซนติเมตรอ้าวเนี่ยรัศมีที่ฐาน รัศมีที่ฐานนะครับคือค่า r ความสูง คือ h หาพื้นที่ผิว เราก็แทนเลยครับผม r มีค่าเท่ากับ r คือด้านล่างนะ ด้านล่างกับด้านบนเนี่ย r มีค่าเป็น 10 h คือความสูงคือ 21 นะครับ แทนค่าก็เป็น 2 พายมีค่าเป็น 22 ส่วน 7 เนาะ มีค่าประมาณเป็น 22 ส่วน 7 คูณกับ r r ก็คือ 10 คูณกับ r บวก h ก็คือ 10 บวกกับ 21 ก็หาคำตอบครับผม ถ้าอันนี้ตัดกันไม่ได้ ก็ยังไม่ต้องตัดเนาะ คูณเลขก่อนเลยนะครับผม คูณเลขก่อนเลยก็เป็น 440 หารด้วย 7 นะครับผม คูณกับ 31 เห็นไหมครับ เลขมันตัดไม่ลงตัว ถ้าเลขมันตัดไม่ลงตัว ครูแนะนำนะ เวลาแทนค่าพายให้แทนเป็นทศนิยมครับ เพื่อง่ายต่อการหาคำตอบเนาะ แต่สำหรับโจทย์บางข้อเขาจะบอกมาเลยนะ กำหนดมาที่โจทย์เลยว่าต้องการให้พายมีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่นะข้อนี้ครูแบงค์ใส่เพิ่มครับ ให้พายมีค่าประมาณเป็น 3.14 ถ้าอย่างนี้นะครับ ห้ามใช้พายเป็น 22 ส่วน 7 เนาะ ถ้าเป็นคำตอบกากบาทอาจจะไม่เจอช้อยได้นะครูแบงค์ก็เลยเปลี่ยนให้เหมือนโจทย์แล้วกัน แต่ถ้ารู้ไว้ก่อนเลยนะ ว่าถ้าโจทย์ไม่ให้มานะครับผมแล้วมันตัดทอนไม่ได้ ให้ใช้เป็น 3.14 ครับเนาะ2คูณ3.14 นะครับผมมันก็คือ แล้วก็คูณ 10 อีกทีหนึ่งนะครับ คูณกันก่อนได้เลย ก็เป็น 62.8 คูณกับ 31 62.8 คูณกับ 31 ตรงนี้ก็ตั้งคูณธรรมดาได้เลยนะ ถ้าใครคูณในใจไม่ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เชื่อเถอะคูณในใจไม่ได้หรอกเลขประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าใครคูณได้นี่คือเก่งมากนะครับ คูณมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้มาพื้นที่ทั้งหมด 1,946.8 ตารางเซนติเมตรนะครับ 1946.8 ไม่ยากนะครับเนาะอันนี้คือเลขมันเยอะเฉยๆนะครับอ่ะต่อไปเนาะข้อที่2ข้อที่2ทรงกระบอกมีพื้นที่ผิว88ตารางเมตร และมีรัศมี2เมตรจะมีความสูงเท่าไหร่อ้าวใส่สูตรเดิมเลยครับ พื้นที่ผิวเท่ากับ2 พาย r r เล็กบวก h แทนค่าที่แทนได้นะครับผมตัวแรกคือพื้นที่ผิว2ก็คือรัศมีรัศมีอันนี้เป็น r เนาะ h ยังไม่รู้ครับผมก็พื้นที่ผิวก็88ใส่ไปเลยตรงไหนรู้ใส่ไป2คูณพายไม่ได้บอกมาใส่ไป22ส่วน7ไปก่อนดูซิตัดกันได้หรือเปล่านะครับผมคูณกับ r r มีค่าเป็น2ถูกต้องครับผมแล้วก็คูณ r แล้วก็2บวกกับ h ทีนี้ก็แก้สมการครับเนาะ88เท่ากับคูณเลขฝั่งซ้ายมือก่อนก็ได้เพื่อความง่ายเนาะ2คูณ22คูณ2นะครับผม2คูณ22คูณ2ตัวนี้ก็จะได้เป็น8 8 88ส่วน7คูณกับ2บวก h ย้ายข้างสมการย้าย7ขึ้นไปคูณใช่ไหมครับคูณ7หารด้วย88ย้ายตัวนี้มานะเป็นจากหารย้ายไปคูณตัวบนตัวเศษย้ายมาเป็นตัวหารเท่ากับ2บวกกับ h ครับ88 1 88นะครับ88 1 88นะเพราะฉะนั้นครับผมเพราะฉะนั้น h เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ7ลบ2หรือว่า h มีค่าเท่ากับ5นั่นเองครับเพราะฉะนั้นตอบครับผมตอบความสูงเท่ากับ5 เมตรครับ เอาทรงกระบอกนี้มีความสูงเท่ากับ 5 เมตรครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็คือโจทย์ที่ไม่ยากมากเนาะสำหรับการหาพื้นที่ผิวเนาะข้อที่2เนี่ย สำคัญคือการย้ายข้าง ข้อที่1สำคัญก็คือการคิดเลขนะครับถ้าเจอโจทย์ลักษณะที่ตัวเลขไม่ลงตัว นะครับผมเนาะ แล้วก็พายนะอย่าลืมนะมี2ค่านะมี22ส่วน7กับ 3.14 เนาะถ้าโจทย์ไม่ให้มาลองดูดิถ้าแทนไป22ส่วน7แทนค่าประมาณเป็น22ส่วน7แล้วตัดทอนได้ไหม ถ้าตัดทอนได้ก็ใช้22ส่วน7ถ้าตัดทอนไม่ได้ใช้ 3.14 จะง่ายกว่า นะครับผมแต่ถ้าโจทย์กำหนดมาบังคับเลยก็ต้องใช้ตัวนี้ครับ เนาะที่เหลือก็ไปจำสูตรนะครับ กับอันนี้ก็สวัสดีครับ